พ่อครับ มังกรมีอยู่จริงไหมครับ
มีสิลูก ปี้ช่างหนีแต่เหยียนจิง พ่อจะเล่าให้ฟัง ในตำนานกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในประเทศเรานี้ ได้มีสงครามแก่งแย่งชิงอาณาเขตเพื่อขยายอำนาจของตนเอง
ฝ่าบาท ฝ่าบาท ฝ่าบาทแย่แล้ว ขออภัยฝ่าบาท กระหม่อมได้รับสารจากม้าเร็วของเรา ที่เราได้ส่งไปสอดส่องดูทัพศัตรูในขณะนี้ ได้ความมาว่าในอีกประมาณสามวันศัตรูน่าจะชิดกำแพงเมืองของเราแล้ว กระหม่อมคิดว่าพลทหารของเราตอนนี้น้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัด ถ้าเป็นแบบนี้ศึกครานี้เราอาจเสียเมืองเป็นแน่ฝ่าบาท
ข้าเห็นทีจะจนมุมแล้วบัดนี้ พวกท่านช่วยบอกข้าทีว่าข้าควรทำเยี่ยงไร
กระหม่อมว่าในตอนนี้ที่ศัตรูยังไม่ชิดกำแพงเมือง ไยเราไม่อพยพย้ายติ้งจือตอนนี้เลยล่ะฝ่าบาท
ท่านหมายความว่าท่านจะให้เราหนีศึกอย่างนั้นหรือท่าน
หรือท่านมีทางที่ดีกว่านี้ ไยท่านถึงไม่รีบเสนอมากันเล่า
ท่านจงรีบบอกข้ามาให้เร็วท่านจุนหลิง ถึงมันจะริบหรี่แต่อย่างน้อยเราก็มีความหวัง ข้าจะไม่ยอมทิ้งถุงตี้ของข้าแน่นอน
ดวงจิตมังกรเจ้าค่ะ ข้าได้ยินมาว่าดวงจิตมังกรมีฤทธิ์เป็นอย่างมาก ผู้ใดได้ครอบครอง สามารถบัญชาลูกน้องได้ตามสั่ง สั่งให้มีแรงเท่าช้างก็จะมีแรงเพิ่มขึ้นร้อยเท่าพันเท่า
แล้วมันอยู่ที่ใดล่ะท่านจุนหลิง
เห็นทีข้าปู้จือเต้าหรอกท่าน แต่ข้ารู้จักคนคนหนึ่งที่จะชี้ทางให้เราได้ เขาอยู่ในกระท่อมเล็กๆในป่าทางทิศใต้ของวังนี้เองเจ้าค่ะ
พวกท่านว่ามังกรมันเป็นตัวยังไง
ข้าก็มากับเจ้าแล้วจะรู้ไหมล่ะ มันก็คงเหมือนหมาอยู่ที่บ้านข้านั่นแหละมั้ง ถามได้
พวกท่านนี่พูดมากเสียเหลือเกิน ข้ายอมเลย
เจ้าหมายถึงข้าเหรอ
ข้าว่าข้าเจอแล้วแหละ
อันจิ้ง ท่าน ท่านใช่ผู้เฒ่าเง็กเซียนหรือไม่
ไม่ใช่หรอกพ่อหนุ่ม ข้าแค่เฉินหมิงธรรมดานี่แหละ
ท่านรู้จักผู้เฒ่าเง็กเซียนหรือไม่
อ๋อ ถ้าท่านผู้เฒ่าเง็กเซียนก็ตรงไปอีกนิดหน่อยพ่อหนุ่ม
ขอบคุณท่านมาก
พระคุณครั้งนี้หวังว่าข้าจะได้ตอบแทนท่าน
ขอบคุณท่านมาก
เดินอีกแล้วสหายเอ๋ย
ไม่นะ คงไม่ใช่ผู้เฒ่าคนนี้แน่ใช่ไหม
ท่าน ท่านใช่ผู้เฒ่าเง็กเซียนหรือไม่
ถ้าใครจะเป็นผู้เฒ่าเง็กเซียน เห็นทีจะเป็นข้านี่แหละ พวกเจ้ามีอะไร เรื่องมันก็เป็นแบบนี้นี่เอง มังกรนั้นลึกลับ ยามเงียบงัดมันถึงตื่น เจอหน้าอย่าได้ชักปืน เจ้าจงยื่นคำถามไป หากมันนั้นถามว่าเกี่ยวกับข้าหรือกระไร เจ้าจงบอกมันไปถึงสงครามที่ตามมา มังกรถึงจะร้ายแต่เข้าข่ายมีเมตตา ที่มันถามเจ้ามามันแค่อยากลองเจ้าดู มันก็นานมาแล้วที่ข้าไม่ได้เจอมังกรตัวเป็นเป็น ถ้าจะให้ข้าบอกทางพวกท่านคงไปไม่ถูกแหงเลย เอานี่แผนที่ และจงจำไว้ว่ามังกรอ่านใจพวกเจ้าได้ พวกเจ้าอย่าได้คิดคดหรือทรยศเป็นอันขาด หากมีแวบเดียวที่คิดขึ้นมา พวกเจ้าจะไม่ได้เจอมังกรอีกเลย มังกรฉีฮวนหาวเหรินน่ะพ่อหนุ่ม
หวังว่าคงไม่เจองูนะ มืดขนาดนี้
เฮ้ยพวก พักแป๊บนึงได้ไหม ข้าศึกบุกแล้ว ข้าไม่ไหวแล้วเนี่ย
นี่ก็มืดแล้ว งั้นเราพักแถวนี้ก่อนละกัน
บัวเหวิน คืนนี้ทั้งคืนเจ้าจะจุดไฟติดไหมเนี่ย
เจ้าโฉเปียวเงียบๆเถอะ
ข้าว่าไม่ต้องจุดดีกว่า ถ้าเจ้าไม่อยากอยู่ในท้องสัตว์
เฮ้ย พวกเจ้าเงียบหน่อยสิ พวกเจ้าได้ยินเสียงอะไรไหม
ข้าก็ตั้งใจฟังอยู่นะ ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย เจ้าหูฝาดหรือเปล่า
หรือเจ้าได้ยินเสียงอะไรกัน
ก็เสียงตดข้าไง
ชัดเลย
ข้าว่าเราเข้าใกล้มากแล้วล่ะ
เราควรนอนได้แล้วล่ะสหาย
ท่านเรารีบหลู่ชิงกันเถอะ ข้าอยากฟันพวกนั้นเต็มแก่แล้ว
เจิงจื้อ ชงหลงเตอะ จะช้าหรือจะเร็ว ยังไงก็ต้องได้ฟันอยู่ดี
ไรวะ วัยรุ่นเซ็ง
ท่านชาง ใช่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เชิญท่านรับประทานอาหารเถอะ ท่านจะได้มีแรงทำศึกในวันพรุ่งนี้
เยี่ยมเลย ข้ากำลังหิวพอดี
เจิงจื้อ อย่าตะกละนักสิ
อย่างที่ฉือห่าวพูด เจ้าไปลับเจี้ยนของเจ้าให้คมดีกว่า ไม่ใช่ฟันโดนกระดูกแล้วตาบตู้นะ ไม่งั้นข้าจะเอาดาบนี่แหละฟันเจ้า
ครับท่าน
ข้าใจไม่ดีเลย ข้าว่าเราหุยกันเถอะ
เจ้าจูป้าซือหวังล่ะสิ
ใครกันเล่าจะไม่กลัวตาย
ถ้าเจ้ากลัวเจ้าก็กลับไปเลย แต่ถ้าเจ้ากลับเมื่อศัตรูมาถึงวันนั้นแหละคือวันตายของเจ้า แต่ถ้าเจ้าเดินต่อแล้วนำดวงจิตมังกรกลับไปได้สำเร็จ ไม่ใช่แค่เจ้าที่รอด พ่อแม่เจ้า คนรักของเจ้า และพวกเราจะรอดกันหมด ข้าสัญญา
กลับตอนนี้ยังทันนะเพื่อน
พวกเจ้ากล้าดียังไงเข้ามาในถิ่นของข้า
ขออภัยท่านมังกรผู้ยิ่งใหญ่ ตอนนี้พวกข้าเดือดร้อนเป็นอย่างมาก พวกข้าได้รับบัญชามาจากกษัตริย์ให้มาขอความช่วยเหลือจากท่าน
แล้วมันเป็นโครงการอะไรของข้าที่ต้องช่วยพวกเจ้า ข้าไม่มีเหตุอันใดที่ต้องช่วยพวกเจ้า
ท่านมังกรผู้ยิ่งใหญ่ หากเป็นการใดที่ท่านต้องช่วยเหลือพวกข้า คงไม่มีผลใดเป็นแน่ แต่พวกข้าแค่มนุษย์กลุ่มหนึ่งที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยสงครามชิงอาณาจักร พวกข้ากำลังจะโดนศัตรูที่มีพลทหารมากกว่าเป็นร้อยเป็นพันเท่าชิดกำแพงเมืองในอีกไม่ช้า เพื่อทำสงครามแย่งชิงอาณาจักรของข้า พวกข้าเห็นจะจนหนทางจึงได้มาขอความช่วยเหลือจากท่าน ได้โปรดเมตตาพวกข้าด้วย
ด้วยมังกรมีความสามารถอ่านใจได้ ได้ลองใจเหล่าทหาร
หากข้าปฏิเสธที่จะช่วยพวกเจ้า พวกเจ้าจะมีปัญญาแย่งชิงจากข้าไหม
พวกข้าไม่อาจสู้กับมังกรผู้ยิ่งใหญ่ได้หรอก พวกข้าไม่ได้มียี่ถูมาแย่งชิงแต่ประการใด พวกข้าแค่เดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือจากท่าน ได้โปรดเมตตาพวกข้าด้วย
พวกท่านไม่ลองเข้ามาแย่งชิงดูหน่อยหรอ
พวกข้าไม่อาจหรอกท่าน ได้โปรดเลินชือพวกข้าด้วย
หากข้าให้พวกท่านไป พวกท่านสัญญากับข้าได้ไหม หลังเสร็จสงครามพวกท่านจะนำมาคืนให้แก่ข้า
ข้าให้คำสัตย์แก่ท่าน และข้าจะรักษาสัตย์ของข้าด้วยชีวิต
ฝ่าบาทแย่แล้ว อีกไม่กี่เพลาศัตรูจะถึงฉางเฉิงเมืองของเราแล้ว ยังไม่มีวี่แววทหารทั้งหกที่เราส่งไปขอความช่วยเหลือจากมังกรเลยท่าน
หลังจากขุนนางไหตงได้ทูลกษัตริย์เว่ยเฟิงจบ ทหารทั้งหกนายก็ได้เข้าประตูราชวังพร้อมกับสิ่งที่เป็นความหวังของชาวเมือง มันคือดวงจิตมังกร และทั้งสองได้ทำศึกกันอย่างดุเดือด แต่ในขณะเดียวกันก็มีทหารล้มตายเป็นร้อยพันนาย สงครามได้ยืดเยื้อมาเป็นเวลาสามวันสามคืน กษัตริย์ชางได้พลาดท่าให้กับกษัตริย์เว่ยเฟิง
ท่านจะยอมจำนนต่อข้าหรือไม่
ข้าขอตายดีกว่าจะต้องก้มหัวให้ใคร
ท่านจงเห็นแก่ทหารผู้จงรักภักดีต่อท่าน เขาต่างมีลูกเมียที่รอเขากลับไปหา ที่ท่านทำแบบนี้ท่านจะไม่เห็นแก่ตัวไปหรือไม่
และกษัตริย์เว่ยเฟิงได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ เพื่อยุติสงครามกษัตริย์จึงได้ออกเดินทางไปตามอาณาจักรต่างๆ เพื่อรวมอาณาจักรต่างๆเป็นหนึ่งเดียว และขนานนามแผ่นดินนี้ขึ้นมาใหม่ว่าประเทศจีน